สวัสดีค่ะนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่าน หลายจังหวัดในประเทศไทยในขณะนี้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมเฉียบพลันทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก ในส่วนของจังหวัดปราจีนบุรีก็เช่นเดียวกันนะคะ ด้วยเหตุนี้พระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธัมมชโย ได้เมตตาส่งความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนไปยังพี่น้องประชาชนในจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ จากสภาวะฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน ส่งผลให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมอย่างฉับพลันในหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย ซึ่งจังหวัดปราจีนบุรีก็เป็นหนึ่งในหลายจังหวัดที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วมดังกล่าว โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมา พระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ หลวงพ่อธัมมชโย ประธานมูลนิธิธรรมกาย มอบหมายให้พระสมุห์อำนวยศักดิ์มุนิสโก พระอนุสรณ์ทิตนาโถ พร้อมด้วยกัลยาณมิตรในจังหวัดปราจีนบุรี นำเครื่องอุปโภคบริโภค ที่ได้จากโครงการตักบาตรพระหนึ่งล้านรูป ทุกวัดทั่วไทยบางส่วน ที่พุทธบริษัทสี่ทั่วทั้งประเทศ ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดขึ้น นำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในสี่ชุมชน ในตำบลกบิน อำเภอกบิน จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งประกอบด้วยเทศบาลตำบลกบิน ชุมชนบ้านท่าหินชุมชนบ้านคลองแฟบ และชุมชนบ้านตลาดเก่า จำนวน สี่ร้อย ชุด โดยมีนายรังสรรค์บุตรเนียน นายกเทศมนตรีตำบลกบิน พร้อมด้วยคณะกรรมการชุมชนแต่ละพื้นที่ให้การต้อนรับ พร้อมทั้งได้กล่าวขอบคุณ มูลนิธิธรรมกาย วัดพระธรรมกาย และพุทธบริษัทสี่ทั่วทั้งประเทศ ที่ได้ส่งความห่วงใยมาในครั้งนี้ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของประชาชนในแต่ละวันเป็นอย่างมาก
อุทกภัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อประมาณคืนวันศุกร์ที่แล้วที่ผ่านมานะครับนะ หรือหรือว่ากลางดึกนะครับประมาณตีหนึ่งตีสองของวันเสาร์นะครับแล้วก็ท่วมขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็วนะครับจนกระทั่ง ประมาณเย็นวันเสาร์นี้ก็เดือดร้อนกันไปทั่วหน้าแล้วนะครับดีใจครับ ที่ทางมูลนิธิ พระธรรมกายได้นำสิ่งของมา มอบให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลกบินซึ่งได้รับภัยจากอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ
เราเป็นคนไทยด้วยกันเราต้องรักกัน ด้วยความจริงใจ รักกันทุกวันตลอดไป ด้วยหัวใจ เป็นหนึ่งเดียวกัน เราเป็นคนไทยด้วยกัน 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 เราต้องรักกัน เพราะเราเป็นคนไทย เราเป็นคนไทยด้วยกัน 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 เราต้องรักกัน เพราะเราเป็นคนไทย
ขอขอบคุณที่มูลนิธิพระธรรมกายนะคะ ที่มาช่วยพี่น้องชาวตลาดกบินค่ะ ก็ช่วยบรรเทาชีวิตไปได้อีกหลายวันละค่ะ เพราะว่าออกไปตลาดไปซื้อของก็ลำบากนะคะ บางบ้านก็ไม่มีเรือค่ะ
ใจที่แบบ เหมือนกับคนไทยช่วยกัน แล้วตอนนี้พวกเราดีใจมากที่ เราได้อาหารตรงนี้เพื่อได้ยังชีพต่อไปของวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขอกราบอนุโมทนาบุญมายังทีมงานทุกท่านนะคะ ที่เดินทางไปให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่จังหวัดปราจีนบุรีในครั้งนี้ค่ะ ส่วนสาธุชนท่านใดที่มีความประสงค์จะบริจาคปัจจัยหรือสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนั้น สามารถติดต่อได้มายังสำนักงานใหญ่มูลนิธิธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง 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 เจ็ด ศูนย์ ถึง สอง หรือหมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด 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 สี่ ได้ทุกวันค่ะ ส่วนความคืบหน้าของการช่วยเหลือนั้น สามารถติดตามได้ใน New News วันนี้พรชนกและทีมข่าวทุกคนลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ